ยุทธไม่อยู่เฉยหลังรู้ข่าวแอน ลิชาไม่รู้ วินาทีนานๆถึง3ปีเพราะตัวเองไม่เคยดูทีวีมานานกว่า ทีวี3ปีเพราะสรยุทธ น้อยเลยทีเดียวรวมทั้งนักแสดงสาวแอน ดิชาภรรยาหนุ่มภูมิลีที่ได้เปิดใจผ่านในอินสตาแกรมและส่วนตัวว่าเธอนั้นไม่ยอมดูทีวีนานกว่า 2-3 ปีเพราะพิยุทธสุทันจะ จินดาคนเดียวโดยเธอนั้นได้ระบุแคปชั่นข้อความว่า ดีใจเหมือนเหลือเกินที่ พี่พักกลับมาอ่านข่าว 2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้เปิดข่าวดูเลยเพราะมีลูกเล็กน้อยมีลูก เล็กๆที่เปิดทีวีทิ้งไว้ไม่ได้ดูเพราะเมื่อเธอหาข่าวที่ดูช่วงทุกรายการนำเสนอมีแต่ข่าวสมค่าที่คลายเรื่องทะเลาะเล่าวิวาทเรื่อง